สวัสดีค่ะ วันนี้บูอยู่ที่ supalai icon sathorn ค่ะ เป็นโครงการคอนโดที่ตั้งอยู่บนถนนสาทรใต้นะคะคำว่าศุภาลัย แปลว่าสถานที่อยู่อาศัยอันเป็นมงคล สุภะแปลว่าความดีงาม ความเจริญ ความเป็นมงคล ภาลัยแปลว่าที่อยู่ที่พักอาศัย หรือมีคำย่อว่าสุภาลิ ถ้าใครกำลังมองหาคอนโด ตกแต่ง complex แบบ luxury สไตล์ศุภาลัย แนะนำที่นี่เลยค่ะ supalai icon sathorn มีเนื้อที่มากกว่า เจ็ดสิบสามถึงแปดสิบสอง ไร่ อยากจะบอกว่าคอนโดที่นี่เป็นคอนโดที่บูแอบประทับใจเหมือนกันค่ะ เพราะมีการตกแต่งแบบ Modern Contemporary Design ค่ะ เป็นการรวบรวมดีไซน์สไตล์โมเดิร์นนะคะ ที่มาจากลวดลายทางธรรมชาติ และอิสระของลวดลายแบบออสเตรเลียค่ะ พื้นที่ความสูง ห้าสิบหก ชั้น ไม่รวมดาดฟ้าชั้นลอย จุดเด่นที่สังเกตได้จะมีลิฟต์ low zone